ดวงรายวันของคนที่เกิดวันพุธนะคะ ประจำวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับคนที่เกิดวันพุธวันนี้ คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะโอ้โหไพ่สวยมากนะคะสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คุณมีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่นะคะ จะมีโชคด้วยนะคะ โชคลาภค่อนข้างโดดเด่นมากๆ มีโอกาสได้เงินค่านายหน้าเงินพิเศษ เงินค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือมีโอกาสที่จะได้ เงินเดือนนะคะ หรือมีเกณฑ์ที่จะการงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้า คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางเดินทางแล้วดีมากๆ คุณมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่คนที่ชอบคนที่คุณรอคอยนะคะ โชคลาภการงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หลายๆคนกำลังคิดอยากจะเดินทางไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณ นะคะ หรือไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนกำลังคิดเรื่องบ้าน อยากจะซื้อบ้าน ซื้อรถ สำเร็จนะคะ ช่วงนี้การเงินค่อนข้างดี ใครรอเงินก้อนจะได้เงิน โชคลาภเด่นมากๆนะคะ วันนี้สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คืออายุของคุณพ่อของคุณ เลขที่บ้านและทะเบียนรถให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีเหลือง สีเหลือง สีแดงนะคะ แล้วก็สีส้มให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณ สี่ สาม หนึ่ง นะคะ สี่ สาม หนึ่ง แปด นะคะ แล้วก็ หนึ่ง เก้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ